สวัสดีครับ พบกับรายการ Morning Talk จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Future ราคาทองคำในตลาดโคเมกเมื่อวานนี้นะครับ ปรับตัวลดลงอีก หกจุดหกเก้า เหรียญนะครับ สู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับ โดยปรับตัวลดลงเป็นวันที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการร่วงลงที่ยาวนานที่สุดในรอบ เจ็ด เดือนนะครับ โดยนักลงทุนก็ยังเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ สำหรับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตทั้ง ไอ เอส เอ็ม และ Markit นะครับ ยังออกมาสูงกว่าระดับ ห้าสิบ ก็เป็นการแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับข่าวอื่นๆนะครับ ก็ Moody คงอันดับเครดิตที่ B คงเครดิตเรตติ้งของไทยไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็เงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้น สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สิบสี่ เดือนนะครับ นอกจากนี้รัสเซียประกาศยืดเวลาจ่ายค่าแก๊สล่วงหน้าให้ยูเครนออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตโดย Markit นะครับ ออกมาที่ระดับ ห้าสิบหกจุดสี่ นะครับ โดยนักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ ห้าสิบหกจุดสอง นะครับ สำหรับดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม นะครับ ออกมาที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็ยอดการใช้จ่ายภาคการก่อสร้างนะครับ ออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะครับ ก็ราคาทองคำก็เริ่มชะลอตัวลงนะครับ มีสัญญาณการยกตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นะครับ ในลักษณะ Bullish Divergence แต่โดยรวมก็อาจจะเป็น False Signal ได้นะครับ ยังคงประเมินแนวรับที่ระดับเป้าหมายตามกรอบสามเหลี่ยมที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็แนะนำให้นักลงทุนระยะกลางถึงยาวเข้าซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับ นักลงทุนระยะสั้นก็ปิด short ทำกำไรรอการ rebound เพื่อเปิด short ใหม่ครับ สำหรับวันนี้มีมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ราคาทองคำในประเทศนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย และ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบ และ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ นะครับ ดัชนีต่างๆทั่วโลกนะครับ ก็ ดาวโจนส์ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกเล็กน้อยนะครับ ขณะที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง สำหรับการซื้อขายของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเพิ่มเติมนะครับ ในขณะที่ iShares Silver Trust เริ่มมีการ ซื้อโลหะเงินเข้านะครับ ภาพทางเทคนิคของราคา Silver นะครับ ก็ยังอยู่บริเวณโซนแนวรับนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Oversold ทำให้ราคามีโอกาส rebound ขึ้นได้นะครับ ให้แนวต้านที่ สิบเก้าจุดศูนย์ และ สิบเก้าจุดสอง แนวรับที่ สิบแปดจุดหก และ สิบแปดจุดสาม นะครับ แนะนำ trading long ครับ ค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นนะครับ แต่แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่ แนะนำให้รอเข้าซื้อเมื่อราคาลงมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ สามสิบสองจุดหก และ สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้มีแนวต้านที่ สามสิบสองจุดเก้า และ สามสิบสามจุดศูนย์ นะครับ แนวรับที่ สามสิบสองจุดเจ็ด และ สามสิบสองจุดหก นะครับ แนะนำ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวลง น้ำมันดิบเบรนท์ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ราคายังอยู่บริเวณโซนแนวรับนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในเขต oversold ราคาจึงมีโอกาส rebound ได้แนะนำให้ trading long นะครับสำหรับวันนี้ให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ และ หนึ่งร้อยสิบ ครับ แนวรับที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า และ หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ ครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น เค ที บี นะครับสามารถยืนอยู่เหนือแนวต้านเดิมที่ สิบเก้าจุดศูนย์ ได้ทำให้แนวโน้มก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ยังไม่แนะนำให้เข้า long ที่จุดนี้เนื่องจาก อาร์ เอส ไอ เข้าเขต overbought แล้วนะครับ ควรรอให้ราคาย่อตัวก่อนเข้าซื้อนะครับ ให้แนวต้านที่ สิบเก้าจุดห้า และ ยี่สิบ นะครับ แนวรับที่ สิบเก้าจุดศูนย์ และ สิบแปดจุดหก นะครับ แนะนำ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวลงครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น ไอ ที นะครับ ปรับตัวขึ้นแรงแต่แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ควรระมัดระวังการปรับตัวลดลงของราคาเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็อยู่ในเขต overbought ค่อนข้างมากนะครับ ให้แนวต้านที่ สี่จุดเก้า และ ห้าจุดสอง นะครับ แนวรับที่ สี่จุดหก และ สี่จุดสี่ นะครับ แนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วนเพื่อรอซื้อใหม่เมื่อราคาย่อตัวลง สัญญาล่วงหน้าหุ้น บีแลนด์ปรับตัวขึ้นแรงนะครับ แต่ราคาเริ่มเข้าใกล้โซนแนวต้านเดิมแล้วจึงควรระมัดระวังการปรับตัวลงเช่นกันนะครับ ให้แนวต้านที่ หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดแปด นะครับ แนวรับที่ หนึ่งจุดหกห้า และ หนึ่งจุดหก นะครับ แนะนำ trading short ครับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เริ่มเข้าเขต overbought แล้วนะครับ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังให้แนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่ ก็ควรรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับ ให้แนวต้านที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพัน นะครับ แนวรับที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และ เก้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับการรายงานจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ